โอเคคุณพิมพ์ครับ
ค่ะคุณพิมพ์ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพอดีขอ
ครับสวัสดีครับ
พอ คุยกันเรื่องทานนะคะก็เลยจะขอยังไงวันนี้ก็ขอคุยเรื่องประเด็นนี้ไปเลยอะค่ะก็ พอดีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วที่ทำมาเราได้ทำถูกต้องหรือเปล่าค่ะก็คือเวลาที่ทำทานคือทำไปเรื่อยๆตอนนี้ค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำโดยที่ไม่ได้อธิษฐานคล้ายๆกับ moderator ท่านหนึ่งแล้วก็เหมือนกับทำด้วยความรู้สึกว่า ทำไปแบบอยากปล่อยคล้ายๆกับเพื่อจะดูว่าเราสละหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ คือเหมือนกับไม่ได้มีอธิษฐานแล้วก็อันที่สองก็คือพอทำไปสักพักหนึ่งเหมือนทำจนเป็นความเคยชินอย่างเงี้ยค่ะเห็นอะไรก็ทำทำทำแล้วมันไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเป็นปีติ ขึ้นมาว่าโอ๊ยแบบฉันได้ทำสิ่งที่ ดีจังเลยเหมือน คือก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วจริงๆแล้ว ที่เราทำมานี่มันถูกทางหรือยัง
เมื่อกี้ต อนที่ตอบไปรอบที่แล้วอ่ะผมตกหล่นไปนิดนึง
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราแน่ใจว่าการให้ทานของเราเนี่ย มันสนองกับเป้าหมายนะในการให้ทานแบบพุทธเนี่ยคือแน่ใจว่าปลดเปลื้องความตระหนี่ออกจากใจเราทุกคนนะมนุษย์นะเกิดมาเนี่ยมีความตระหนี่เนี่ยเกาะกลุ่มหัวใจอยู่และการให้ทานเนี่ยก็คือการปลดเปลื้องกระเทาะ ให้ไอ้ความตระหนี่เนี่ยมันหลุดออกไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นมันจะรู้สึกได้จากความรู้สึกเบาทางใจยิ่งใจของเราเบาลงเท่าไหร่นะไอ้ความหวงไอ้ความขี้เหนียวไอ้ความตระหนี่ของเราเนี่ยมันไม่เหลือเลยมันให้ในจังหวะที่ควรจะให้เสมอนะแล้วก็ให้แบบที่ตัวเองไม่เดือดร้อนด้วยเนี่ยตัวนี้แหละที่มันถือว่าพอเพียงแล้วกับการให้ทานแบบพุทธนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะถ้างั้นก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีรูปแบบที่ฉันถ้าทำทานต้องทำเป็นแบบนี้แต่ว่ามันดูจากตัวใจของเราว่าถ้าใจเรามันเบาขึ้นเบาลงอันนี้ก็คือถือว่าพอจะไปถูกทางแล้วใช่ไหมคะ
ถือว่าได้ครับถือว่าได้
ค่ะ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 ขอบพระคุณค่ะ
เพราะอันนี้ผมขยายความนะ การทำทานแบบพุทธเนี่ย ไม่ใช่เป็นไปเพื่อที่จะเข้ารูปแบบการอธิษฐานหรืออะไรอย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างพระบางรูปที่ท่าน พูดถึงเกี่ยวกับว่าเราควรจะอธิษฐานเพราะว่าสำหรับคนทั่วไปอ่ะคือท่านเห็นน่ะว่ามันท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏแบบเหวี่ยงแหนะแล้วทำบุญไปเนี่ยมันไม่มีทิศทางท่านก็เลยให้คำแนะนำว่าโดยความเห็นของท่านเนี่ยนะจากที่ท่านเห็นคนเนี่ยนะตายจากความเป็นมนุษย์ไปแล้วไปเกิดแบบส่งเดชอ่ะไปแบบเหวี่ยงแหท่านก็เลยให้คำแนะนำว่าควรจะอธิษฐานกำกับด้วยว่าเป็นไปเนี่ยไอการให้ทานครั้งนั้นเป็นไปเพื่อที่จะได้มาเจริญสติได้มานั่งสมาธิอะไรให้มันดีขึ้นนะอันนี้คือตอบในฝั่งของความเข้าใจในมุมมองของว่าทำไมเราถึงควรอธิษฐานนะครับ แต่ถ้าพูดถึง หากว่าเรามีความเข้าใจในเนื้อหาธรรมะ ในระดับที่ พูดมารู้เลยว่าพุทธศาสนามีขึ้นเพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะมารื้อขนสัตว์ออกจากสังสารวัฏนะให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นชาวพุทธเนี่ยมีโอกาสมีสิทธิ์ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานเนี่ยถ้าเรามีความเข้าใจถึงระดับนั้นเนี่ย นะจริงๆไม่ต้องอธิษฐานแบบว่าขอให้ไปเกิดเป็นอะไร ขอให้มีสัมมาทิฏฐิขอให้โน่นขอให้นี่ไม่จำเป็น นะเพราะมันมีสัมมาทิฏฐิอยู่ในชาตินี้อยู่แล้วทำให้จบในชาตินี้เลย นะและการที่จะทำให้จบในชาตินี้ ก่อนอื่นใดเหนือสิ่งอื่นใด ต้องสังเกตที่ใจของเราว่ายังมีความตระหนี่แบบไม่จำกัดอยู่หรือเปล่าถ้ายังมีความตระหนี่แบบไม่จำกัดไม่มีประมาณนะหรือ นอกจากตระหนี่แล้วเนี่ยยังโลภมากอีกด้วย แม้ของของคนอื่นเราก็จะไปแย่งชิงมา ยอมผิดศีลอันนี้เรียกว่ายังมีทานที่ใช้ไม่ได้ นะต้องทำทานแบบใหม่ต้องทำทานในแบบที่จะกระเทาะเปลือกของความตระหนี่เนี่ยออกไปจนกระทั่งว่าใจเบาใจไม่มีความโลภอยากเอาของคนอื่นมาเป็นของเราแบบผิดๆนะไม่ผิดศีลนั่นเอง การถือศีลก็คือการให้ทานชนิดหนึ่งและเป็นมหาทานด้วยถ้าเราถือได้จริงเนี่ยนะตั้งใจงดตลอดชีวิตก็คือการให้มหาทานพระพุทธเจ้าให้เหตุผลว่าทำไมท่านถึงเรียกว่าการถือศีลเนี่ยเป็นมหาทานเพราะว่ามันเป็นการ ทำให้คนอื่น ไม่เสียประโยชน์ไปปกป้องพิทักษ์ความปลอดภัยของเขานะโดยการเอาตัวเราเนี่ยเป็นเขตปลอดภัยของโลกไม่เอาตัวเราเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยกับโลกนี่ตัวนี้นะเห็นไหมมันเชื่อมโยงกันหมดคือถ้าเรา ทำทานแล้วใจเบา นะเราเข้าใจว่าไอ้ความเบาของใจเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ความตระหนี่เนี่ยถูกกระเทาะเปลือกออกไป นี่ตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่จริงๆแล้วนะ พระพุทธเจ้า ยังมีอีกนะที่ท่านให้สำรวจตัวเองอยู่เนืองๆว่า เราอยู่บนเส้นทางธรรมเนี่ย มีความก้าวหน้าอะไรที่จับต้องได้บ้างเพราะว่า ชาวพุทธนะจะมีอยู่จริงๆนะ คุณลองดูเถอะว่าจริงไหมนะ พอทำบุญไปเนี่ยถือว่า สบายใจแล้วได้ทำบุญ แล้วรู้สึกใจเบาใจดีแล้ว จบแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะอันนี้ผมถึงบอกว่าตัวผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยจะทำบุญอะไรไปก็ตามมักจะเป็นโอกาสที่ใช้สำรวจ ว่าใจเนี่ยมีคุณภาพมาถึงไหนแล้ว ไม่งั้นมันไม่รู้จะเอาจังหวะไหนมาสำรวจนะ คนเรามันไม่สามารถสำรวจได้ทุกนาทีหรอกมันก็เอาจุดใหญ่ๆ จุดที่รู้สึกว่ากำลังได้บุญหรือกำลังมีบุญ เพราะบางที ยังมีกิเลสแบบเราท่านๆเนี่ยมันก็เผลอทำอะไรที่คิดอะไรที่มันเป็นอกุศลหรือว่าพูดอะไรที่เป็นอกุศลออกไปเงี้ยใช่ไหม ตรงนี้มันสามารถใช้สำรวจได้ว่าใจเนี่ยมันอยากจะเอาอกุศลเหล่านั้นอยู่หรือเปล่ายังอยากพูดอะไรที่มันไม่ดีหรือเปล่ามันอยากจะคิดอะไรที่ มันยังมีความชั่วร้ายอยู่หรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ยถ้าทุกครั้งที่เราทำบุญเราใช้สำรวจใจ มันก็ดีกว่าอันนี้ ขอยืนยันจริงๆนะเต็มปากเต็มคำเลยว่าดีกว่าให้ได้แค่ความรู้สึกว่าทำบุญแล้วสบายใจแล้วจบแล้วนะ คุณพิมพ์มีอะไรเสริมไหมครับ
ค่ะ ค่ะไม่ค่ะค่ะไม่มีค่ะขออนุโมทนาค่ะ
ครับโอเคครับอนุโมทนาครับ